เนี่ยแปลงนี่คิดว่าไงจะผ่อนหมดแล้วใบเก็บเหลืออยู่แล้วนะรัดดูรัดยอดมาใช่ครับยอดนายาวหมดแล้วพยายามผมปีนี้ผมจะทําให้ผู้ใหญ่ได้เยอะให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการบํารุงอะไรอยากจะทําให้แบบง่ายที่สุดเพื่อที่จะดูแลง่ายแปลงใหญ่ขนาดเนี้ยแค่สองคนที่บอกให้นั่นอ่ะยังไม่ยังไม่พอเลยครับทั้งแปลงนี่มันได้เป็นร้อยตันนะนี่เจม่นตันนีใบหน้าก็มาอย่างนี้เลย อย่าตอนเขาแก่ปุ๊บกิ่งมันก็จะแก่ตามตามอายุใบา <c oughs> มายาวจริงๆยอดแตกดีเหลือเกินตั้งแต่ฟื้นต้นมาเอ็นสวยๆอย่างนี้นะยังไม่มีทางดินเลยอันนี้คือใบพัดล้วนๆเลยทางดินก็ <c oughs> ต้แต่ทางดิ่อยีเยอะเลย <c oughs> ได้ช่วยอีกหน่อยนี่คือใบโัพัดอย่างเดียวนะแปลงนี้ตั้งแต่หลังเก็บผลผลิตมาตั้งแต่พฤษภาท <c oughs> ี่เข้ากันยาแล้วสี่เกือบห้าเดือนนะครับที่ไม่ได้กินธาตุหลักทางดินไม่ได้กินปุ๋ยทางดินเลย เนี่ยนี่เนื่องจากว่าตรงเนี้ยฝนชุกเนาะให้ไปก็กลัวจะละลายด้วยแล้วก็กมีทุนากระดากระดาเลยเราเจอฝนจัดมากเลยเนาะแล้วก็มีน้ําเอ่อเข้ามาได้ด้วยช่อช่วงหนึ่งมั้งของเราน้ําท่วมอยู่ชุดนึงมีน้ําท่วมไปรอบหนึ่งเนี่ยสวนผู้ใหญ่เนี่ยคือแบบมีร่องน้ําลึกๆตลอดเลยเพื่อระบายน้ํานะครับเพราะว่ามีเรื่องของน้ําท่วมน้ําเอ่อมาตลอดใอ้แล้วมันก็คือไม่สามาหวังกอนหลอกฝาม,มันก็เห็นผลแล้วน จต่ปีก่อนก่อนที่ผลผลิตได้ไม่ดีใช่ไหมคะไม่ดีไม่ดีที่เป็นแผลเป็นไหลผมก็ฉีดนะเวลาฉีดผมก็ฉีดตีแผลเนี่ยแผลเนี่ยแผลนี่คิดว่าไงจะย่ผ่อนหมดละปีที่ผ่านมาได้เท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ตันผมรู้มาของใครสิบสิบกว่าสิบกว่าโอเคเหล็กนี้ควรจะไม่ไดาแล้วนอะีนี้ให้ผู้ใหญ่ประมาณสัก30ก่อนอ๋อผู้ใหญ่บอกว่าพร้อมจริงๆ240เนาะผมคิดให้200นะครับ200ต้นนะครับเฉลี่ยเลยเล็กใหญ่ด้วยเนาะอย่างไซส์เล็กเนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ย ก็มันก็สามารถเอาไว้ให้ผู้ใหญ่ได้สี่สิบห้าสิบลูกได้แล้วนะแปลงต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นลูกนะครับปีที่แล้วตัวนี้ยังไว้เพิ่มมีมีหกสิบเลยนหกสิบนั่นแหละตอนนี้ก็ดกดดนีทเพราะจากการคำวนวณเนี่ยผมคำวนวณต่ำไว้ให้ผู้ใหญ่มีสามสิบตันอนะพอพอเห็นเนาะพอเห็นภาพนะครับส่วนสี่สิบต้นอันนั้นคือกับไหนะแต่ขั้นต่ำต้องมีให้เหนแน่แน่สามสิบจากที่บอกสิบกว่ากว่านะกระโดดไปสามสิบได้นะ แค่โลละร้อยก็สามล้านแล้วมากกว่าจากเดิมๆที่ทามา <c oughs> นะนี่แล้มมแล้วยิมนะตัะสวนเราทำวันขึ้นเอยนะคะ <c oughs> ตัทมตั้สวนแบบมีกําลังใจยิม้มแย้มได้หน่อยโช์ยอดหน่อยเห,เห็นเลยครับว่าตอนที่เขากลางเนี่ยยอดนเนี้ยเนี่ยแค่ยอดหน้าอย่างเดียวนะต้องมีต้องมีเกินสิบใบนะ <c oughs> ไม่นับของแถมนะที่มาจากหูใบชั้นล่างนี่นะเนี่ยเท่ากับยอดนี้ผู้ใหญ่มาเกือบยี่สิบใบ นี่ตอนนี้ก็จะก่อนเนี่ยเดี๋ยวออกแล้วหอ,อก่อนนั้นไม่เขียวอย่างเงี้ยก่อนใช้อ่ะมันเหลืองอ่ะอ่ามานี้ั้งป่าเลยเนี่ยอือมตมากเลยนี้ตก่อนี่นเฮ้ยถ้าเดี๋ยวเขาคน้นจะบอกว่าเสียดายนู่นของตัวนี้เราพิจะปืนได้เดีย๋ยวปีหน้าต้องปรับอีกอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็การันตีผลผลิตให้ได้อย่างนั้นเลยครับอย่างเฉลี่ยไม่ได้เลยนะแปลงเราเนี่ยนะ ผมคำนวณเล่นๆเมื่อกี้เนี่ยนะน่าจะได้แบบประมาณสี่สี่สิบกัตันน่ะอืมแต่นี่พอคุยๆเอาก็แช่กันเยอะนะเยอะเยอะเห็นไเห็นดูเห็นดูคนเดี่ยวมาดูเอ้าก็แช่กันตรงอะไรวะดูดูเห็นนะดูจะได้กุ้งมาแกก็ไม่เล็นก็รจะได้กุ้งเล็กไม่หมั่นใจเอาเอาไปเปลี่ยนผู้การผู้การก็ใช่ก็ใบมะลองเอาผู้การที่ที่ชมพูเล็ตอนนั้นผมใส่ให้ดูเลยอย่างนี้เนี่ย อ๋อตอนนี้อ่ะอืมอปิดกันเลยอ๋ปิดกันเลยดูเห็นไหมคะอันนี้คือไหนพี่นุกตอนนั้นยังไม่รัดอ่า็่อนใช่พอพวกนี้กลางเนอะก็แหลกกลางเร็วนะมันกลางเร็วครับถ้าได้ให้ให้บางทีถึงบอกยินขอถึงไหนเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันต้องการดอกองการลูกนี่สิ่งบางทีนั้นสภาพอย่างเนี้ยอยากขอห้าด้วยซ้ำปีหน้าเราจะเบาขึ้นเพราะว่าใบที่มันออกมาเนี่ยมันจะมาชดเชยกันได้ตลอด พีจคอนนะเนี่ยต้นนึงพีแล้วลูกค้าถ้าไม่จะภาพนี้ไม่ใช้ของหนูรู้ทำไม <c oughs> ให้จําภาพนี้ไว้เลยครับสงการใบก็จะสวยยิ่งกว่านี้จะได้อีกสองมาเต็มๆมันทําให้ผู้ใหญ่ใช้ง่ายฟื้นต้นทาําใบ่นดินล้างสารก็ใช้ตัวนี้เปิดตาดอกก็ใช้ตัวนี้เอ่อเอ่อสร้างมเมล็ดไข่นกไข่ไก่เนาะป้องกันการหลุดร่วงก็ตัวนี้นะครับสร้างเนื้อเร่งแป้งเร่งสีก็ตัวนี้ใช้ชมันจนจบเลยตาเดียวชอบต้องถว่มไม่ต้องไม่ต้องใช้หลายตัวใช่ไหอ๋อ นี่ที่ใช้แล้วฟื้นมานี่ได้ไปซื้ออย่างอื่นใส่เพิ่มมาไม่ได้ซื้อเลยซือแต่ยาลาพุกยาลาก็ยาข้ามองแล้วสวนที่หนองใหญ่ของผู้การเป็นไงคะฟื้นขึ้นไหมคะเขาไปมากันหมู่บ้านฟื้นทุกวันใบเยอะมากเลยใช่แปลงมันแบบเป็นแบบมันได้ตังค์อ่ะนี่แหละคือวัคคือซับชั้นทำทุกวิธีแต่ลูกค้าของผมอ่ะถ้าขึ้นใบมากับผมนะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มกล้าบอกได้เลยว่าดอกออกมาทุกสวนอื บางแปลงยังไม่ทันเงยงดน้ำเลยครับเอ,อ่อปลายเดือนตุลาฝนว่าเรายังตกตกอยู่นะครับออนะดอกมันก็ออกได้